ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม มารายงานตัวครับแต่ในห้วยราช พร้อมกับบรรยากาศตะเวนกำลังจะตกดินครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ผมมาเปิด หัวคลิปกับไก่ครับ เพราะว่าพ่อใหญ่คำปั่นบอกว่า มีเมนูไก่ครับผมมื้อนี้ ผมจะพาพี่น้องไปติดตามว่าพ่อใหญ่คำปั่นสิพาเฮ็ดหยังครับ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิพาผมเฮ็ดหยังกินครับเพิ่นบอกว่าเมนูไก่ครับผมมา มาครับผมพี่น้องนี่พ่อใหญ่คำปั่นครับ มีเพิ่น สิเฮ็ดเมนูไก่สู่กินเพิ่นว่า เฮ็ดจังไดก่อนสิเฮ็ดจังไดกินก่อนย่าง
ย่าง
ย่างครับผมพี่น้อง ย่างไก่กินซื่อๆนี่โบ้ย บ่ได้ไปหาอยู่หากินครับ จากลาบปลาดุกแล้วต่อได้ย่างไก่เลยครับนี่ หาไก่สุกินเลยสปอร์ตขนาดพญาคำปันครับ แต่ว่าควายบ่ขานะครับ <laughs>
น้อยทุกเนาะ
เออ หาแต่ไก่นี่นะครับ ไก่หลายครับตอนนี้ขายบ่ได้โควิดมา ตลาดไก่งี้ พ่อค้าไก่พ่อค้ามาซื้อเลยครับผม เฮ้ย เมียงล่ะ
ครบห้องฝนตก
ตกแค่ครับผมมือนี่สองทุ่มนี่เจอกันแท้ครับฝนพวกผมต้องเฝ้ากินครับ เออเฝ้าเฝ้ากินเพราะเป็นหยังเฝ้าหาอยู่หากินกับฝนตกนี่ป่าครับผม ดีพาพี่น้องไปหาป่าต่อครับเอา เฝ้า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  หลอกขาล่ะครับ แต่ว่าทั้งผุนครับผมพี่น้องเอ้ย มืดมากคือผมว่าอีหลีผุนครับ กรมอุตุเพิ่นบอกว่าประมาณสองทุ่มครับเจอกัน กับฝนมือนี้ แล้วก็มืออื่นอีก ครับบ่ตกเป็นเลี้ยงเลยครับผมให้พ่อใหญ่คำปั่นไปตัดเขาแล้วครับผมคันมันแรงต่องานเขาผมเลย <laughs> เอ้า มือนี้กินย่างไก่ก่อนครับอย่างอื่นสามันครับผมไป มา พี่น้องครับผม หมักครับหมัก เมื่อกี้นี่ตำไปแล้ว กระเทียมครับ แล้วก็สูตรภาคเหนือเพิ่นว่า บ่ใส่พริกไทยครับพี่น้อง ใส่มะลาเพิ่นว่าครับผม <laughs> นี่ก็จำบ่ได้ครับ นี่ผงแซ่บห้ามลืมเด็ดขาดครับผงแซ่บ ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย ครับ นี่ครับผมอย่าใส่หลายเอาสิแซ่บหลายครับ ที่ได้เฮ็ดดู <laughs> เห็นแล้วครับผม อันนี้ใส่หลายก็เข้มหลายครับใส่หน่อยเข้มหน่อย บ่อยากเข้มบ่ต้องใส่ ซีอิ๊วก็ต้องเป็นซีอิ๊วขาวครับ แต่ซีอิ๊วดำ ผมบ่ใส่ครับ มันสีดำ เอา บ่ได้ใส่หยังหลายหรอกครับใส่ทำนี่แหละก็คั่นคั่นเลยครับผม คั่นมันเข้ากันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมักมันเข้ากันจักน้อยครับ พี่น้อง บ่แสบมันหูไปครับ เออ ทิ่มมือตัวละ อ่ะ ป้าบพี่น้องครับผม ได้เวลาครับ หมักเรียบร้อยแล้วก็ย่างครับผมบัดนี้ โอ้ยไฟครับผม โอ้มันเผาบ่เนาะคือไฟแห้งแท้บัดนี้ กบกับห้องพวกกบครับ เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนแล้วคือบ่เป็นตะตกแท้กบห้อง หึ คือบ่เห็นท่าทางว่าฝนสิตก นะพี่น้อง เปลี่ยนแผนครับผมเอาตีนออกก่อนครับ บ่เอาขาครับผมเอาตีนกับขาออกไป เอาเนื้อมันลงก่อนครับผมพี่น้อง มันกินนานได้กินครับผมเอาติดตามครับบึ้มบึ้มแล้วครับผมนี่
ดำนี้ปะ
สุกไว้แท้เนาะ พี่น้อง ไฟแห้งโพดบ่โอ้ได้กินไว้ขนาดครับ <laughs> เอา กินไว้แท้ หิวแล้วครับผม แต่ว่าไก่เฮานี่เบิ่งเอาพี่น้องบุ้ย จับเบิ่งกันดู เอาเอาไปหั่นมึงดู เดี๋ยวจะได้เอาไม้ขึ้นย่างครับผมพี่น้องติดตามครับไปเรื่อยๆครับไปหั่นไปหั่น จัดไปพญาคำป่าน ยังไง รสชาติสุดยอด <laughs>
หอมหอมหลายอย่าง
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ดู
ครับ
กินมึงดู กึบเป็นไดพญาคำป่าน
กรอบกรอบ กรอบคือกรอบ
เขายังมีย่างต่อนะครับ นี่ ยังมีย่างต่อครับผม ไปเรื่อยๆครับจนกว่าฝนจะตกพี่น้อง เออ มื้อนี้กินย่างไก่รุ่นรุ่นฝนครับ กรมอุตุบอกว่าฝนจะตกครับผม พี่น้องผมก็เลย กินกับ พ่อใหญ่คำปั่น ไอ้ กินย่างไก่ล่อฝนครับผมมาติดตามไปเรื่อยครับผมเดี๋ยวจะกินเล่นไปเรื่อยครับ เพราะว่าไก่มันหลายช่วงนี่โควิดขายบ่ได้ <laughs> รัวๆอยู่ <laughs> บ่มีผู้ใดมาซื้อครับผมติดโควิดพี่น้อง <laughs> โอ้ หอมครับผมพี่น้องหอม นี่ย่างชุดที่สองนะครับโอ้พริกขึ้นมากครับผม เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเกือบไปทั้งใหม่ครับ พี่น้องเบิ่งเอาครับผม นี่ไงครับสูตรผมเองครับผม นี่ไง เลี้ยงไอ้ไฮอุ้ยหุยครับ เลี้ยงออกไปใหม่ครับนี่ของแสบต้องเป็นสิครับผม สักกระซับเร็วโพด จนท้ายมาได้ครับผม โอ้ยยังยีเร็วป่านนั้นเว้ย โอ้ยกระซับเร็วโพดเว้ยยกขึ้นมาซักปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาคนได้ท้ายมาด้านเลยครับผมโอ้ เอ้าบ่เป็นหยังครับผมมานอกคอกหน้าเฮามื้อนี้กินไก่ย่างกับพ่อใหญ่ครับปั่นครับผม เบิดไปแล้วครับผมชุดแรกพี่น้อง ว่าได้กินกับเขาวอยู่ครับ ทีมครับผม <laughs> ย่างไปชุดแรกทีมเบิดแล้วครับผม นี่อาจจะกินกับเขาวครับ น้องมันครับผมโอ้บังกล้องเจ้าของ ยังไงครับนี่ครับผมน้องครับบานนี่กินกับเขาวได้ครับนี่ น้องมันครับผม เดี๋ยวสีย่างแซ่บๆเลยครับ เอาพี่น้องครับผม ต่อไปจะกินกับเขาคือน้องมันนี่แหละ ติดตามครับ มือนี้บ่ได้ไปเฮ็ด บ่ได้ไปฝนบ่ตกครับผมนี่รออยู่นี่ว่าฝนจะตกก็บ่ตกเองว่าจะไปใส่เบ็ด สองมือแล้ว ดีนะมาใส่ครับแต่คำปั่นได้ปลาดุกตัวหนึ่งได้มาลาบครับ เอา มื้อนี้กินไก่ไปก่อนครับผม แซ่บคือกันครับ ช่วงโควิดก็ยังสี่แหละครับผมไก่ขายบ่ได้ <laughs> ไปกินยังกับผู้ใดก็บ่ได้ครับผมได้พอแล้วครับพ่อใหญ่ครับปั่นนี่แหละ ย่านครับผมโควิดอันตรายมากตอนนี้ เออฝากไปถึง เอฟ ซี ฝากไปถึงพี่น้องเฮา ดูแลสุขภาพครับไปใส่มาใส่ใส่แมกล้างมือตลอดเด้อพี่น้องเด้อเป็นห่วงครับผม เออเป็นห่วงครับ อย่าประมาทครับผม เอา ติดตามเรื่อยๆผมก็จะพยายามเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆครับผม ติดตามครับ เป็นไง
แบบนี้ของหมดจาน
โอ้ กินไปกินมาเขาเพื่อจัน
อืม
แซ่บไปแซ่บพี่น้องมือเอาครับผม อ่า อันนี้คลิป ไทย ยังก็ สูตรหรือวิธีทำบ่ได้ถ่ายเบิดได้ครับ ถ่ายเป็นบางครั้งบางคราวเองครับผม <laughs> จะมาไปยังกับบันว่าสุดยอด แซ่บ เมื่อกี้บอกว่าฝนจะตก เมื่อกี้บอกว่าฝนจะตก หายไปแล้วมันเข้า
มันได้แล้วกินมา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 
ไปแล้ว
อืม
จบแล้วครับผม มือนี้นะ รออีกมืออื่นเนาะ มือนี้ผ่านไปแล้วพี่น้องครับผม มือรอบฝนอีก ให้ไปยังข้ามไปไปตั้งเขาเอา แต่ฝนมามา ยังตาย แต่ผมตกต้องตัดแล้ว
อืม
โมเมนต์ตัดไปเลยถ้าฝนเจ้าตกตัดฝนเจ้าตก ตาย เราตัดเด้อเราตัดเด้อตัดฝนเจ้าตกเด้อ ก็เบิ่งมือนี้มือก็ตัดได้ ถ้าพ้นมืออื่นไป อย่าไปตัดเด็ดขาด ผมรู้เขาบอกว่ากลางเดือนหน้าจะมีฝน
ของนี่น่านะ
แม่น
เนี่ย
กรมอุตุเขาบอกนะ พี่น้องครับผม มันไม่แน่แล้ว วางแผนผิดแล้วครับผมติดตามครับจะได้เหมือนราชที่ว่าสีแก้วพยาครับบันครับผม เออ จบยี่แล้วเพราะว่าฝนประตูแล้วจะมาไกล ไก่ย่างดักสีเลยครับผมแซ่บบอกพยาครับบัน
ไอ้ยัง แซ่บโน่จะเข้าจะมาจ้าแล้วพี่น้อง
ครับผม อาจจะได้ผมเป็นเบอร์เดียวอ้าวจบคลิปครับผมสวัสดีครับผม แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีย่อมมาใส่ แม่บอกแซ่บบอก สูตรไป ต้องต้องบอกว่าสูตรก่อนแล้วมักนะ
นั่นครับ จะจะหมดแล้วเนาะ